อย่างเยอะแยะในต่างประเทศนะคุณนันทิยาเนี่ยทีมงานเอาภาพธนบัตรที่ระลึกของมาเลเซียมาให้ดูหน่อยนะว่าขนาดของเขาเนี่ยนะใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนคือไม่เฉพาะประเทศไทยเราประเทศอื่นๆที่นี่ของมาเลเซีย
ใหญ่กว่าอีก
นี่คุณดูนี่คุณดูฉบับ ซ้ายมือของคุณผู้ชมเนี่ยไหมขวามือคุณผู้ชมเนี่ย
อันนี้กระดาษขนาดกระดาษ A4 ได้ไหมคะได้ไหม
<laughs> คือแต่ละประเทศเช่นประเทศที่เขาเคยเป็นเมืองขึ้นอย่างนี้นะเขาก็จะมีวาระการฉลอง50 ปีได้รับเอกราช
ค่ะ
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องดีๆของแต่ละประเทศ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร
ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะเพราะว่าธนบัตรที่ระลึกแบบนี้เนี่ยประเทศไทยก็ออกมาในหลายๆวาระด้วยกันเนี่ยนะคะมีคนก็รวบรวมไว้ให้ไหนๆก็จะดราม่ากันเรื่องนี้ก็ต้องเอาข้อเท็จจริงเอาเรื่องจริงนะคะมานำเสนอกันว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการออกธนบัตรที่ระลึกแต่ก็เป็นไปได้ว่าคนที่เชื่อแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะเพิ่งอายุไม่เท่าไหร่อย่างคุณบรเมศเกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน
ครับ ก็ไหนบอกว่าคนรุ่นใหม่นี่เขาหาข้อมูลเก่งเขา อย่าไปดูถูกเขา
ค่ะ
สามารถเข้า Google Search หาข้อมูลเพื่อที่จะค้นคว้าหลักฐานได้
อ้าวแต่ว่าพอมาเจอแบบนี้มันก็รู้แล้วว่าอ้าวตกลงแล้วไหนว่าหาข้อมูลเก่งไงทำไมมาโชว์อะไรออกโซเชียลอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยนี่ขอบคุณเพจโบราณนานมานะคะคือเพจเนี่ยก็จะรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตเนี่ยนะคะที่เขาไปค้นคว้ามาอันนี้ก็จะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะว่าธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรตินั้นก็มีการออกมาในหลายวาระนะคะมีบัตรธนาคารเนื่องในมหามงคลสมัยที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา 5 ธันวาคม 2530 เนี่ยค่ะเป็นธนบัตรชนิดราคา 60 บาท
ซึ่ง คุณไปดูในตลาดที่ใช้จ่ายมีใบแบงค์60อ่ะ
ไม่มี
ไม่มีใครก็มาใช้เขาเก็บวันไว้แล้วก็ราคามันขึ้นไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้ตอนนี้
ใช่เนี่ยออกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2530 ค่ะมีธนบัตรที่ระลึกเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเจริญพระชนมายุ 90 พรรษาค่ะชนิดราคา 50 บาทกับ 500 บาท น้องๆเห็นไหมคะว่าในท้องตลาดมีหรือเปล่าไม่มีใครได้มาก็ต้องใช้ก็ต้องเก็บเอาไว้นะคะมีธนบัตรที่ระลึกเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรัชกาลที่ 9 ค่ะชนิดราคา 1,000 บาทนะคะออกเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2535 มีธนบัตรที่ระลึกเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีค่ะมีทั้งชนิด 50 บาท 500 บาท แล้วก็ 500 บาทแบบพิเศษนะคะออกเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2539 มีธนบัตรที่ระลึกเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชชนิดราคา 1,000 บาทนะคะ แล้วก็มีธนบัตรที่ระลึกวันราชาภิเษกสมรสครบ 50 ปีของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ มีชนิดราคา 50 บาท แล้วก็มีชนิดราคา 500 บาทเนี่ยนะคะ ก็เนี่ยเขาก็จะมีการรวบรวมมา
คือทั้งหมดเนี่ย14 ครั้งนะรวมครั้งล่าสุดด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ใช่เพิ่งทำและแต่ละรูปแบบแต่ละวาระ
ค่ะ
ในการออกเนี่ยก็จะมีรูปแบบมีจำเขาเรียกอะไรราคาแตกต่างกันไป60
ค่ะ
บาทก็มี
80 บาท ก็มีไหม
80 บาทเนี่ยนะ เดี๋ยวนะผมข้อมูล
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีตอน 80 พรรษาราชินี
นี่ไง
80 พรรษาราชินีคือของพวกนี้คือของยิ่งเฉพาะธนบัตรราคาที่ไม่ได้มีอยู่ในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยจะยิ่งหายากคุณอนิยาแล้วราคาเนี่ยอย่างเงี้ยแบงค์80เนี่ย
เนี่ย ฉบับเนี้ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครเอาไปซื้อของหรอก
ไม่ม
ไม่มีแบบขึ้นแท็กซี่80เอาควักเอาเลยแบงค์80ให้อย่างเงี้ย
ี โอ้โห
ไม่มีทางเลย
พี่แท็กซี่ชอบเลยนะ
ไม่มีใครพกใส่กระเป๋าด้วยซ้ำไปก็ต้องใส่กรอบเก็บไว้ที่บ้าน
ค่ะ ใช่
นะแล้วอะไรคือในสังคมทุกประเทศน่ะเขาก็จะมีนักสะสม
ใช่ ค่ะ
เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ผมเด็กๆผมชอบสะสมสแตมป์อย่างเงี้ย
สะสมสแตมป์สะสมเหรียญสะสมธนบัตร
ธนบัตรเนี่ย
ค่ะ
นะคุณนันทิยา สมัยก่อนเนี่ยผมก็ไม่ทันนะไอ้รุ่น1 บาทอ่ะ
ค่ะ
มันใบใหญ่ๆนะ
ค่ะ
ใบใหญ่กว่าแบงค์ร้อยปัจจุบันอีกนะ
ค่ะ
ธนบัตร1 บาทอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มูลค่ามันโอ้โหมหาศาลเลยหรือแม้แต่เหรียญสตางค์แดงอ่ะ
อืม ค่ะ
สตางค์รูเนี่ย
ค่ะ
1 สตางค์คุณทัน